ประเด็นที่ 2 คุณลักษณะของตู้น้ำนะคะ คุณลักษณะของตู้น้ำจะต้องมีความปลอดภัยนะคะ ทนทาน แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็คือตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ จะต้องทำด้วยวัสดุที่แข็งแรง ทนทานนะคะ ได้รับมาตรฐานมอก.และก็ต้องหมั่นทำความสะอาดตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะ ให้มีความสะอาดทั้งภายในและภายนอกนะคะ รวมทั้งต้องพร้อมใช้งานค่ะ
หัวจ่ายน้ำและส่วนที่สัมผัสน้ำต้องทำจากวัสดุที่ใช้กับอาหารเท่านั้น เป็นวัสดุประเภทฟู้ดเกรด ไม่ทำให้น้ำดื่มมีกลิ่น รส สีเปลี่ยนไปจากเดิม ต้องสะอาด ไม่มีคราบตะไคร่น้ำหรือสิ่งสกปรกตกค้าง ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติ ต้องสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 60 เซนติเมตร ควรเช็ดทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยมีขั้นตอนในการเช็ดทำความสะอาดตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติดังนี้ 1. เปิดน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติทิ้งไว้สักครู่ 2. ใช้ไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดทำความสะอาดหัวจ่ายน้ำ และบริเวณโดยรอบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติ ทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติแห้งแล้ว ก็เปิดน้ำจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติทิ้งสักครู่ ก่อนให้บริการในครั้งต่อไป ช่องจ่ายน้ำจะต้องมีฝาเปิดปิดเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อน แมลงและสัตว์พาหะนำโรค ควรเช็ดทำความสะอาดบริเวณฝาเปิดปิดช่องจ่ายน้ำและล้างทำความสะอาดภายในช่องจ่ายน้ำเป็นประจำทุกวัน